ญาตทางเกมนี้นะครับถึงแม้ว่าเออมันจะติดลิขสิทธิ์ก็ตามเถอะเพื่อนมีคนตายอยู่เลยไปกันเลยไปกันเลยสิไปอีกตัวนึง ฆาตกรเบอร์หนึ่ง แล้วเป็นยังไงแล้วล่ะวีเกิล มึงพูดว่าอะไรวะ มึงพูดว่าอะไรกันแน่วะ เออเออเออกูพูดดีๆก็ได้นี่คือว่ากูระเบิดไฟเสร็จแล้ว ฆาตกรหมายเลขสอง จอมเปิดระเบิดไฟ กดปุ่มแม่งเลย แล้วพวกมึงจะมากดปุ่มอะไรกันตอนนี้วะเนี่ยเออกูก็ว่าอย่างนั้นมันก็แหละ โอเคถึงแม้ว่ากูว่ามันการกดปุ่มมันจะเร็วเกินไปหน่อยแต่ว่าอย่างน้อย มันก็มีคนน่าสงสัยอยู่นะ เอ้าใครล่ะที่น่าสงสัย ไอ้สองคนนั่นไง เออเออ อะไรวะกูไม่ได้เกี่ยวเลยเออกูก็ไม่ได้เกี่ยวเหมือนกัน คนที่พูดอย่างนี้ทีนี้หรือว่าเป็นฆาตกรมันก็พูดอย่างนี้กันหมดนั่นแหละ แล้วจะแน่ใจได้ยังไงได้ยังไงว่าเจ้าพวกนี้นี่เป็นท่านฆาตกร จริงด้วยจริงด้วยจริงด้วยนี่พวกมึงดูกันไม่ออกเลยเหรอวะ ดูมาดิมีพิรุธมีพิรุธฟุตฟิตสุดๆไหนวะพิรุธของมึง เมื่อกี้ไฟดับเพราะใครเออกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะเป็นเพราะไอ้นี่แน่นอนไม่กูไม่ได้เป็นกูไม่ได้เป็นเออเออนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวโหวตกันแล้วเหรอ แล้วพวกมึงจะเสียใจ โอเคตรงมีพิรุธหายไปแล้วแยกย้ายกันไปทำงานต่อ แต่ที่จริงนะกูกูทำได้มากกว่ากว่าการเป็นลูกเรือธรรมดาเพราะว่ากูฆ่าคนได้แต่กูทำ quest ได้ด้วย นายอำเภอแห่งแห่งศตวรรษ แยกย้ายกันไปทำงานเถอะแยกใช่ใช่ไปแยกย้ายกันไปทำงานเถอะ นะแล้วพวกมึงจะมาอะไรกันตรงนี้ ลูกเรือที่ธรรมดาธรรมดา เพราะว่าธรรมดาก็เจ็บใจ นึกว่าแต่รอบนี้กูจะฆ่าใครดีนะ ถ้า ไอโยเซนมันบอกอย่างนั้นการฆาตกรตัวจริงก็เป็นแกสินะ เอ๊ะฆ่าได้แล้วตัวหนึ่ง อ่านั่นคือฉันเจอศพของสีแดงอะฮะไอ้ทำไมมึงเห็นได้ไงอะ นี่มึงไม่ควรเห็นสีในนี้นะเออกูรู้แต่กูเห็น เห็นเต็มเลยมึงอะผมสีน้ำตาลเสื้อสีเขียว กางเกงยีนใช่ไหม ตอนไหนวะ มึงบอกตอนไหนเออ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 คือคือคือว่า เฮ้ยชิบหายแล้วกูถูกเข้าใจผิดอีกแล้ว เล่นดีอะไรกูแพ้ตลอด เออ ลากก่อย ทำไมกูได้ออกวะเนี่ย ไหนไหนฆาตกรก็หมดแล้วงั้นพวกเราก็ มึงคิดว่าฆาตกรหมดยัง ฮะ อ่ะอ่ะอ่ะไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ฆาตกรมันยังไม่หมดเหรอ กูไงฆาตกร โทษทีนะคือว่ามันตัดไม่ได้ จบ